สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่าจะไหน ว่าจะไหน
แล้วเจอแล้วเจอตัวตึงสองคนพอดีไง
ว่าจะไหน
อันนี้คือผมตั้งใจจะมาหาพอดีเลย
มาหา
อันนี้บอกอันนี้จะบอกว่า
สุดท้ายแล้วก็ตกลงกันได้โอเคครับ
อันนี้คือผมตัดสินใจปุ๊บแล้วผมก็ตั้งใจมาหาพี่เบย์กับยูเมียก่อนเลย
อ๋อ
ครับว่าไง
ว่า
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ครับ
ว่าว่าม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 า
เอาเท่าไหร่
ไม่แพงครับราคาคุยกันเอง
คือผมจะบอกอย่างนี้ว่า ตอนที่ผมประมูลได้มา มันอาจจะราคาไม่สูงหรอกแต่ว่าด้วยความที่คันเนี้ยมันมันเป็นรถรถประมูลส่วนตัวด้วย
ประมูลมาเอ่อตอนนั้นประมูลมาเท่าไหร่ครับ
คือ ร้อยเก้าสิบล้านเองก็ไม่เองหรอกเอาจริงๆก็ก็มันก็แพงสุดในงานแล้วแหละเพราะว่าตอนแรกอ่ะคันเนี้ยมันคันเนี้ยกับกับ อาร์ สามสี่อ่ะมันแพงที่สุดละแต่ว่าผมตอนแรกผมอยากได้
พี่หญิงครับพี่ตอนเรียกพี่
ฮะ
พี่ตอนเรียกพี่
ผมอยากได้ ไอ แปด คันนึงผมก็เลยไปสู้เอ็ม
เดี๋ยวไปหวัดดีพี่ต๊อดกันนะ
ดี จน จนจน ไอ แปด มันขึ้นไปถึงสองร้อยล้าน
อยากให้น้องน้องผมอยากให้น้องสาวผมเจอคนดีๆครับ
พี่ต๊อดสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไหนมานี่ก่อน
พี่ต๊อดสนใจแลมโบไหมพี่
แลมโบเหรอขายเท่าไหร่อ่ะพี่พี่ว่าจะรอประมูล อาร์ ห้าสิบ อยู่เนี่ย
ใช่หรอ อาร์ ห้าสิบมาหรอ
ใช่ใช่ใช่เดือนหน้าเดือนหน้าไม่รู้มามาหรือเปล่าแต่ถ้ามาว่าจะล็อกให้
มาโฆษณาแลมโบอยู่ลูกรัก
ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฟังด้วยกันไหมครับเราไปฟังก่อนแป๊บนึงกันนะ
หกร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ใช่ครับรถประมูลส่วนตัวเนี่ยแต่เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ว่าผมแบบแบบคิดแล้วพูดขึ้นมาเองนะผมก็ปรึกษาพี่ต๊อดปรึกษาใครหลายคนด้วยอันนี้ก็สามสี่เป็นพระเอกของงานอ่ะพี่จริงๆเดี๋ยวนะลองไปขับดูก่อนได้
หกร้อยห้าสิบเหรอ
ใช่ครับพี่หกร้อยห้าสิบ
ต้องรอตัวพี่ปื๊ดมาเลยอะถ้าหกร้อยห้าสิบเพราะที่ตั้งตั้งไว้น่าจะไอ้น่าจะแบบห้าร้อยอะไรเงี้ยน่าจะได้ถ้าห้าร้อย
โอ้โห
สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อย
เอาเอาเอาบี
หกร้อยห้าสิบแล้วกันพี่เอางี้
สนใจ
ห้าร้อยมาก่อนร้อยห้าสิบ
ไอแปดไหมครับ คุณโฉ
ร้อยห้าสิบค่อยมา
สนใจไอแปดไหม
พี่โจโฉ
เอาไอแปดไหมครับห้าร้อย
ไอแปด
สี่ร้อยสี่ร้อย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอครับพี่
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดราคากันเอง
ขายสี่ร้อยไง
โคตรหมออ่ะ
คุยกับพี่ปื๊ดก็ก็น่าจะง่ายเหมือนกันนะ
ต้องรอพี่ปื๊ด
ถ้าเกิดหกร้อยห้าสิบก็อาจจะเอานะถ้าเกิดแลมโบนะ
ครับพี่
ผมว่าพี่ปื๊ดมีมีสิทธิ์จะเอา
ผมเข้าใจว่าว่าว่ามันเป็นเงิน
อันนี้รวยกว่ากูแล้ว
คือถ้าเกิดว่าสมมติพี่ให้มาก่อนห้าร้อยแล้วอีกร้อยห้าสิบอีกรอบกระชารอบหน้าอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยพี่
อ่าอันนี้เหลี่ยม
อย่าอย่าถ้าถ้าพูดแบบนี้เหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้รู้จักพี่ปื๊ดดีอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น
คือถ้าเกิดว่าสมมติผมเอาก้อนใหญ่ถ้าเกิดผมเอาก้อนใหญ่มาเลยอ่ะมันจะกลายเป็นว่าแก๊งแก๊งแก๊งทางเนี่ยคุณโยเมะมันจะลำบากแทน
ลำบากใช่ไหม
หาแกงเข้าครับ
ไม่ไม่ต้องห่วงครับ
แจ็คกี้แกงนัง
แต่พี่มีแต่แต่มี อาร์ ห้าสิบอะเราประมูลนึงว่ารถมันเลือกนาย
เอาอันนี้ spoil ล่วงหน้าเลยเหรอ
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับ
เดี๋ยว
นั่นแหละเพราะว่า
รอรอพี่ปืนได้ไหม
พี่ปืนน่าจะ
รอได้ครับ
เท่าไหร่นะมึงพูดให้พี่ฟังดังๆเท่าไหร่นะ
หกร้อยห้าสิบพี่
โอ้โห
อาร์สามสี่ผมได้ยินว่าพี่ตอนก็จะขายเหมือนกันนะ
ที่ขายเจ็ดร้อย
นั่น
อ่า
ก็แพงไปอีก
ไม่รู้แหละต้องแพงไว้ก่อน แล้วส่วนตัวแล้วเอาไปขายต่อมันใช่เล่นคุ้มแล้วก็ไปขายต่อมีคนซื้ออยู่แล้วแกล้งไม่เอาใหม่อ่ะถูกไหมล่ะเราคิดว่าเรามีแล้วมันก็ต้องมีมีคนที่มีกว่าเราอีก
ก็คือผมไม่รู้ด้วยว่าว่ารถมันจะมาอีกทีเมื่อไหร่แต่คือตอนนี้แก๊งผมมันมันแย่ละใช้คำว่ามันแย่ดีกว่าผมเลยจำเป็นที่ต้องปล่อยมันจริง
ๆเดี๋ยวพี่ปื้มมาเดี๋ยวบอกให้เอาไปก่อนห้าร้อยแล้วก็อีกร้อยห้าสิบก็คือกาชาหน้าใช่ไหม
ๆใช่ครับแบบนั้นได้แบบนั้นได้ไม่มีปัญหาครับ
เอา เอากับพี่ก็ได้ก่อนเลยนะสี่ร้อยเดี๋ยวพี่ไปขายเขาเอง
นั่นหมออีก
ไอโฉบอกว่าไอ้ที่นี่มึงหมอมึงเลิกพูด
ผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปไปขับรถกาชาว
ขับอะไรวิชา
คุณอยู่ไหมจะจะลองจะลองขับไหมใช่ก็
ก็ชาพี่ไม่แน่ใจเลยครับน่าจะปีใหม่เลยมั้งถ้าถ้าจะมาไม่ผิดก็
ขับ
โอ้โหทำนายอนาคตเก่งจังเลยครับ
คุณรู้ได้ครับเนี่ยอันนี้คุณรู้ได้
ไม่หรอก
พูดลอย
ไม่อันนี้พูดตรงๆนะตั้งแต่กาชาที่แล้วแล้วพี่ต๊อดหลอกตลอดพี่ต๊อดบอกว่าเอ้ยรอบนี้ต้องอัดเยอะๆนะไม่งั้นกาชามาปีใหม่นะสุดท้ายสองเดือนมาตลอด
ตอนพี่พี่ต๊อดบอกรอบนั้นอะบอกอ๋อเจอทีสิ้นปีเลยโอ้ นั่นแหละโดนไปแล้วหนึ่งหนึ่งที
กาชารอบเดียวอ่ะไม่งั้นรออีกนานอ่ะเหมือนรอให้อัดกาชา
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่ได้เป็นคนทำหลังบ้านพี่มีหน้าที่แค่ stream ครับ
เวลากาชามาทีไรชอบบอกว่าถ้าถ้าไปเติมรอบนี้มาอีกนานนะอะไรเงี้ยเนี่ยคำเนี้ยมาตลอดอ่ะ
แต่พี่ต๊อดถูกไหมคือนานแต่ละคนไม่เท่ากันถูกป่ะพี่
ใช่
คำว่านานแต่ละคนไม่เท่ากันเนี่ย
ก็คือไม่ก็รถก็ไม่ต้องรอก็ได้ครับเพราะว่าพี่ปื้อเขาอยากได้ยี่ห้อรถเขาไม่ได้อยาก
ใช่ใช่
โอ้อยากได้ยี่ห้อ
พี่ปืนเขาอะชอบอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ถามใช่ไหมล่ะแต่วันนั้นรอเดี๋ยวรอคำตอบพี่ปืนอีกทีถ้าพี่ปืนโอเคเรื่อง
มีคนเอาไปจับ
เงินก็ให้ให้ได้ให้ได้
ใช่ถ้าเพราะต้องรอให้พี่ปื๊ดมาไงเพราะเรื่องเงินมันมีจ่ายอยู่แล้วอ่ะแค่รอให้พี่ปื๊ดมาว่าจะเอาเงินหรือเปล่า
ใช่
พูดง่ายน้อยโฉเรื่องเงินมีจ่ายอยู่แล้ว
ใหญ่อยู่
เจ็ดร้อยก็เจ็ดร้อยล้าน
เจ็ดร้อย
ไม่ก็จ่ายจ่ายไม่หมายถึงว่าจ่ายได้ก่อนเลยไงห้าร้อยล้านอ่ะถ้าเขาจะเอาอ่ะถ้าพี่ปืนเอานะห้าร้อยล้านคือเราจ่ายได้ก่อนเลย
อันนี้พี่มึงจะซื้อเท่าไหร่อ่ะขายเท่าไหร่หกร้อยห้าสิบหรอ
ใช่ใช่ใช่เขือ
โอ้ my god
ไม่ก่อนกูไม่เคยจับเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยจริง
ไม่ก็
ถ้าขาย
ห้าร้อยแล้วก็ไปยืนแถวโต๊ะบาร์อะไรเงี้ยรับอะไรเงี้ยเผื่อเป็นพันเดียวไงลองลองดูลองลองดู
พี่ต้อง
ทุนเยอะ
พี่พี่รับจนมือหงิกอ่ะ
ได้ครับได้เดี๋ยวรอพี่ปื๊ดมาก็เดี๋ยว
อยู่ไหนนะ
เรียกเรียกผมมานี่ก็ได้ครับหรือว่ายังไงก็ได้ได้หมดเลย
โอเคครับ โอเคครับ
ได้ได้ครับ
ได้
แล้วเราคนคน
ขอบคุณมากนะครับ
คนเทรดบ้านอยู่ไหม
พี่มามาพี่ผมมีกุญแจดอก
เนี่ยนี่แหละคนนี้แหละคนนี้เลยครับ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูตามไอ้นี่ก่อนตามคน
เออครับแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับ
เทรดบ้าน
เงินน้อยไม่ไม่มีคนมองเลยว่ะมีแต่คนมือ
แจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับถอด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 หน้ากากครับถอดหน้ากากหน่อยครับ
โอ้โหสุลต่านหมึก
ลิชเลยอะแต่แต่หยินทำนายมาพี่ปื้อเขาน่าจะเอานะคะพี่
โฉ น้องห้าร้อยบอกว่ามีมีอยู่แล้วเลยเหรอ
ครับ
ใช่
ใช่ครับใช่
ห้าร้อยอะมีอยู่แล้ว
ไม่ไม่ พี่ปื้อเขาไม่ได้อยากได้แบบ
ใช่ไหม
คือคือเขาไม่ได้อยากลองขับอ่ะคือเขาแค่อยากได้แค่ที่มันเป็นไฮเป็น hypercar แค่นั้นเอง
โอ้โห
ใช่
เจ็ดร้อยหกร้อยห้าสิบล้านพูดพูดง่ายจัดเลยอะ
เออเอ็งไม่คิดทบทวนเลยเนี่ยน้อง หรือว่าแบบ
ไม่ก็คือไม่เขาเขามาแล้วไง
ถ้าพี่ ถ้า พี่ปื้อเขาถูกใจอ่ะ
ใช่
ไม่มีอะไรแพง
ก็ตามตามใจอยู่แล้วไง
อื้อหือ
อ๋อแค่พี่ปื้อบอกอ่ะน้องๆผมทำได้หมด
อ่ะเราจับตาไปดูน้องๆผมว่าโอ้โหตาลุกวาวอ่ะแต่ละคนมอง
ไม่เขาอยากให้พี่ต๊อดขายเหมือนกันหรือเปล่า
ผมไม่เอาไม่เอาพี่ขายแค่แปดพอแล้ว พี่ต้องใช้หนี้คนชื่อในโตไง ไม่งั้นไม่ขายหรอก
ลงทุนไงเอาไปลงทุนอ่ะบอลยูโรบอลอะไรมันก็เปิดแล้วนะมันก็แบบ
ไม่ใช่แล้วโดนปั่นอีก
ลาลาล่าสุดโดนไปสามสี่แสนน้อง
เนี่ย มีมีคนมาถามหมึกเนี่ยฮัลโหลแจ็คมานี่ก่อนก็เนี่ยมีมีเมื่อกี้ใครไม่รู้มาถามหมึกถามว่าเออแบบเราสองคนจะเป็นอะไรกันก็บอกเป็นเพื่อนกัน
อ่ะฮะไปถึงหยินกับหมึกอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เขาถามจริงไหมเนี่ย
ถามเขาถามเขาถามสักคนหนึ่งอะแถวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห มากันให้ว่อนนะ
นี่เขาจะมีเรื่องกันหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้รู้จักกันหรือเปล่าครับเนี่ยคุณ
เขาได้
คุณแจ็คกับคุณหญิงนะครับรู้รู้จักกันไหมครับ
มี พี่ต๊อดไม่รู้เลยเหรอครับว่าแบบการไอ้
แล้วแต่
ประมูลหน้าจะมาวันไหนอะไม่รู้เลย
แล้วแต่เขาเหมือนกันค่ะไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้าเป็นงั้นไป
ขอ เบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยว
สำหรับหยินนะรู้จักนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรู้จักหยินหรือเปล่า
ไปบอกอีกที
เบอร์หกศูนย์สอง
เออไม่อาจจะไม่รู้จักเขาในในในร่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
คุณแจ็คก็ลองถอดหน้ากากคุยหน่อยได้ไหมล่ะเออเขาหากันยังใส่หน้ากากกันเลย
มันบอกว่ามาหาแก๊งอยู่ พี่ก็เลยแซวมันว่าห้าสิบจะมา
อ๋อ
ฝั่งนี้เขาขายยังอ่ะโชว์
ขายแล้วเราซื้อหมดแล้วเราขาย
มันมันยังไม่ถึงสิบวันเลย
เนี่ยผมรอนะคือนิ้วโป้งอยู่เอสสองมือเมื่อยแล้วถอดไปทีได้ไหมครับ
มีบ้านข้างๆอะ
เลขแปดหนึ่งหนึ่ง
เขาเขาน่าจะไม่อยากคุยกับหยินแล้วแหละหมึก
ทำไมน้องฟาวเอ้ยไม่ใช่ลูก
ทำไมโทษแต่คนอื่นนะครับทำไมไม่โทษตัวเอง
อ่ะ ดอกดอกอะไร
อ้าว
เปล่าไม่
ทำไมอ่ะแล้วทำไมหยินต้องโทษตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอถ้าบ้าน
อันนี้ฟาวมาหาป้ามา
เห็นไหมเห็นไหมเขาวิ่งหนีหยินอีกแล้ว เห็นไหมเขาวิ่งหนีหยินอีกแล้ว
เออเห็นละคืออย่างงี้ฟาวเมื่อกี้ป้าจะจะเรียกเองแล้วแต่ว่าเองไม่อยู่ถามยินดิ
ครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจทุกอย่างอ่ะเออเองเองคิดว่าไงบ้าง
ครับ
แต่ว่าตรงเนี้ย เดี๋ยวป้าจะอธิบายข้างหลังอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าเชื่อเถอะเอางี้หยินหยินหยินคุยกับน้องหน่อยได้ปะที่
ผมมั่นใจป้าเราป้าป้าป้าน่าจะตัดสินใจมาแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันคือมันคือเงินของเองด้วยไงส่วนหนึ่งเข้าใจปะ
เข้าใจอยู่ครับ
อยากสุดท้ายอยากให้พวกเองทุกคนเล่นสนุกอะเข้าใจไหมป้าไม่ได้ติดติดอะไรอะไม่ใช่ว่าป้าขายนี้แล้วคือจะเอาจะเอา GTA มาขับนะไม่ใช่งั้นนะป้ากลับไปขับรถธรรมดาได้เลย คืออยากให้แก๊งมันไปต่อแค่นั้นเองแล้วคือจำนวนจำนวนเงินที่เราได้มาเราสามารถประมูลคันใหม่ได้ แต่ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแต่เราถือเงินไว้เราก็เงินมันก็ไม่ได้บูดถูกปะจำนวนนี้มันได้คืนอยู่แล้วแน่ๆคันหนึ่งเผลอๆได้สองได้สามได้ซ้ำถูกไหม
แล้วแก๊งก็ได้เล่นได้สนุกกันได้
ใช่ จะได้ไม่ต้องอยู่สภาพนี้กัน คิดว่าไง
ได้
เพราะว่าเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยต้องคุยเองอย่าอย่าบอกอย่าพูดคำว่าแล้วแต่เพราะเงินที่เองให้มามันก็เยอะ
ป้
มันไม่ใช่เงินป้าคนเดียวถูกไหม
ผมว่าป้าน่าจะคิดดีแล้วแหละจริงๆผมไม่อยากขัดอ่ะเพราะผมน่าจะรู้ว่าป้าน่าจะคิดดีมาแล้วไง
อืมอืมอืมแต่นั่นแหละรถเราอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันเยอะเลย เราให้แบบเพื่อนๆเราอยู่กันครบดีกว่าป้าเสียรถไปแค่คันเดียวไปขับรถธรรมดาแต่เพื่อนที่เหลืออยู่กัน happy มัน แค่นี้มันก็ไม่ต้องชั่งน้ำหนักเลยอะ
สุดยอด
แล้วคือคิดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยอืมคิดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ฟาวไม่ติดอะไรหรอกฟาวอ่ะ น้องมันก็ for แก๊งอยู่แล้วไอ้ฟาวอ่ะ
เออแต่คือฟาวฟาวมันช่วยค่าแลมโบมาเยอะมากเลยไงก็เดี๋ยวเป็นคันใหม่แทนแล้วกันเนาะฟาว
ไม่มีปัญหาครับเป็นไงก็ได้อยู่นะป้าแต่นั่นแหละ
แต่ตัวเองเองอะถ้าแบบทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่อะอยากให้คิดดูดีๆไม่อยากให้ออกนะเพราะเราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอะ
ได้ครับ
หยินคุยกับน้องเราเมื่อวานอ่ะ
ส่วนไอไอรีวายกับไอเตอร์อะก็อย่างที่คุยด้วยเมื่อคืนอะที่ไปเจอมันข้างนอกมันตั้งหลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่ว่าต้องปล่อยให้มันได้คิดเองก่อนอะสักสองสามวันอะเดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกับมัน อืม ต้องให้มันแบบลองคิดด้วยตัวเองดูก่อนอะแต่แหละก็อยากจะบอกว่าที่ทำตรงเนี้ยก็ทำทำเพื่อแก๊งนะไม่ใช่ว่าด้วยซ้ำว่ารถคันใหม่จะมาเมื่อไหร่สมมติประมูลรอบหน้ามา แต่ประมูลได้เฉพาะแก๊งที่รถไม่ถึงสามอะไรเงี้ยก็อดถูกปะก็ต้องรอรอรอไม่รู้กี่เดือนกี่เดือนกี่เดือนเลย แต่ทำได้ไม่ต้องห่วงหรอกขับได้รถขับอะไรก็ได้ ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเขาขับเก่งขับอะไรก็หายหมดละหยอกหยอก
เช
ถูกถูกถูก
ไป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 เราเรากลับเรากลับไปนี่ดีกว่าปะ
แต่